สวัสดีครับ นี่คือปลั๊กกราวด์เดี่ยวของ บิทิชิโน่ รุ่นมาติกนะครับ เป็นปลั๊กกราวด์เดี่ยว ที่เป็นเต้ารับ3ขา ที่มีเพิ่มขึ้นมาคือสายกาวคือดินนั่นเองนะครับ วิธีใช้งานของมันก็เป็นเต้ารับ จำพวกที่ เป็นเต้ารับ3ขาปลั๊ก3ขา เช่นตู้เย็น เครื่องไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าเป็นต้นครับ ส่วนด้านหลังของมัน ก็จะเป็น รูเสียบสายไฟจุดเสียบสายไฟ มันจะมีสัญลักษณ์บ่งบอก L ก็คือลาย ส่วน N ก็คือนิวตัน ส่วนตรงนี้ คือเราต้องเสียบสายกาวคือสายดินนั่นเองนะครับ การทำงานมันก็มีแค่นี้แหละครับ